สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะเรียนหน่วยมารู้จักต้นข้าวนะคะ ข้าวมีหลายชนิดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าข้าวแต่ละชนิดมีลักษณะอย่างไรค่ะ
มูลนิธิข้าวไทย แบ่งข้าวออกเป็น 4 ชนิดได้แก่ 1. ข้าวหอมมะลิ มีลักษณะเรียวยาว กลิ่นหอมคล้ายใบเตย นิยมนำมาหุงรับประทานกันอย่างแพร่หลาย 2. ข้าวเหนียว มีลักษณะเรียวยาว มีสีขาวขุ่น เมื่อหุงสุกแล้วก็จะเกาะติดกันมีลักษณะคล้ายกาวนั่นเอง 3. ข้าวขาว มีลักษณะเรียวยาว มีเม็ดสีขาวขุ่น เมื่อหุงสุกแล้วจะค่อนข้างร่วนและเม็ดสวยงาม 4. ข้าวเพื่อสุขภาพ คือข้าวที่ยังไม่ผ่านการขัดสี จะให้กากใยและสารอาหารมากมายแก่ร่างกายของเรา เช่น ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่นั่นเองค่ะ เมื่อชาวนาปลูกข้าวจนต้นข้าวเจริญเติบโต ข้าวที่เก็บเกี่ยวได้จะเรียกว่าข้าวเปลือก เมื่อนำมาสีจะได้ข้าวสาร และเมื่อนำมาหุงต้มเป็นอาหาร จะเรียกว่าข้าวสุกพร้อมรับประทานนั่นเองค่ะ
การบ้านวันนี้ หนังสือสิ่งต่างๆ รอบตัวเด็กเล่ม 1 หน้า 3 ค่ะ ข้าวของไทย ฝึกลากเส้นตามรอยประ และระบายสีภาพข้าวที่นักเรียนชอบรับประทานมากที่สุด